สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว E D S ทุกคนนะคะ ปกติเราจะเจอกันในห้องจัดรายการวิทยุ แต่ว่าวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าออกมาข้างนอกกันบ้างนะคะ จะได้ไม่เบื่อ ดีเจนันนะคะ จากช่วง E D S Begin Again นะคะ จะบอกว่าวันนี้จริง ๆ แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าของคนอื่นเขาเป็นไงเนี่ยบอกก่อน แต่ว่าคิดว่าวันนี้ของเราพิเศษกว่าเพื่อนแน่นอน เพราะว่านันไม่ได้มาคนเดียว เออ คิดดูว่าขนาดออกมาข้างนอกนะ คือเป็นกิจกรรมข้างนอกแล้วยังจะมีเพื่อนมาอีก แต่ว่าจะเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นใครไป
Ain't I so bad that I like you so bad? I think it'd be worse if I didn't say I want you. Ain't I so bad that I want you so bad? แต่ตอนนี้ no matter what I want you.
สวัสดีดีเจเอ็ม สวยจริง
มาทำไม สวัสดีค่ะ
เซ็กซี่นะไม่เหมือนช่วงเช้าเลยอะอยากให้ดูดีเจเอ็มตอนเช้าเวลา เวลาไม่ไม่แต่งหน้าเวลาไม่ทำอะไร
เลวมาก เลวมาก
I know you feel something right, I, I, yeah.
คือตอนนี้เป็นช่วงที่เรากำลังจะ set up ข้างหลังอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเออให้นันเข้ามาพูดคุยกันหน่อยเพราะว่าเขาอุตส่าห์มาหาเราถึงกองเลย
อ่า นิดนึงนิดนึง ใช่ไหมไกลมากเดินทางโอ้โหยากลำบากลาดพร้าว
สิบนาที
ถามนิดนึง เอ็ม วีเอ็ม
ค่ะ
วี เพลงนี้คือคือเป็นเพลงอะไร พอบอกได้ไหม
ไม่ได้
เออบอกไม่ได้นะ เออกูไม่ได้บอกและ special guest ของเราในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อน เราเจอตัวกันยากจริงๆเพราะเราสลับวันกันจัด สวัสดีน้องเอมค่ะ
สวัสดีคุณนันด้วยค่ะ สวัสดีดีเจนันแล้วก็สวัสดีแฟนๆเก้าสิบแปด E D S ค่ะ
อันนี้จัดช่วงไหนคะเนี่ย
จัดช่วงเดียวกับคุณนะคะ
อ๋อโอเคโอเคลืมจริง ๆ ตั้งใจมาหาเอมเลย พี่ไม่มีเรื่องอื่นในใจเลย ไม่ได้อยากจะมาดูแดนเซอร์
ไม่น่า ไม่น่าใช่
ไม่ได้อยากจะมาดูอะไรอาหารตาอื่น พี่ไม่คิดเลย มาหาเอม
ไม่น่าเชื่อ เพราะว่ามันใกล้ด้วยแหละ ใกล้ที่ทำงานมัน
ถามนิดนึงวันนี้มาทำอะไรคะที่สตูดิโอ
วันนี้ถ่าย เอ็ม วี ที่ชื่อว่า So Bad
อ่า
Ain't I so bad that I like you so bad? I think it'd be worse if I didn't say I want you. Ain't I so bad that I want you so bad? แต่ตอนนี้ no matter what I want you.
เพลงนี้พอจะบอกแบบนิดนึงได้ไหมกับชาว E D S ว่าเนื้อหาประมาณ
เพลงนี้พูดถึงเคยอยากได้ใครมากๆไหมคะ
เฮ้ยบ้านะ
เออ
พูดอะไรอ่ะ
เนื้อเพลงมาจากนั้นไม่ใช่
เฮ้ย
เนื้อเพลงมาจากแบบว่าเรารู้สึกว่าสมัยเนี้ยผู้หญิงก็สามารถพูดเรื่องนี้ได้แบบเฮ้ยเจอคนคนนึงแล้วแบบ
อืมอืมอืม
ชอบจังเลย
โหจังหวะแบบมันได้ว่ะ
เออมันแบบชอบจังเลยถึงขั้นแบบ
เคยเหรอ
ก็เจอก็มีที่เราเจอแล้วรู้สึกว่าโอ้ยดีจังอ่ะมีไหมมีไหม
เวลาหน้ามันเขินมันออก
แล้วคนหนึ่งแล้วแบบมันมันใช่มากๆเลยถึง
เออ มันก็มี
ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้คบหรือไม่ได้แบบสมมุติเขามีแฟนหรือว่าต่างๆนานาแต่ว่าความรู้สึกที่เราแบบความรู้สึกที่เราชอบหรือความรู้สึกที่แบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หายไปไหน
อืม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  เมื่อกี้อะไร
หมายถึงว่าปลื้มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้หายถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้คบกับเขา
อ่าปลื้มใจ เออ
มันก็เลยเป็นเพลงที่พูดถึงว่าแบบเฮ้ยเธอรู้ไหมว่าเราแค่มองตากันเราก็รู้แล้วแหละว่าเราต้องการอะไร
อ่านึกออกนึกออก อ่าแล้วแล้วอย่างเพลงเนี้ยคือ
อืม
ส่วนตัวที่เอมแบบมีส่วนร่วมในการที่ออกแบบเขามีไหมแบบ
ค่ะ
part ท่าเต้น part อะไรอย่างเงี้ยมีปะ
คือทุกๆเพลงเนี่ยเอ็มก็จะเป็นคนเริ่มในการคอนเซปต์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่เพลงนี้เป็นทีม
อืมอืมอืม
Harlem Shake
อืม
ที่ดูแลท่าเต้นให้เอ็มอ่ะด้วยบุคลิกเราไม่ใช่คนเซ็กซี่
อ่าแต่ชุดวันนี้
แต่แต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่คนเซ็กซี่แต่ว่าเหมือนกับสองคนเนี้ยเขา balance จุดเราเจอ แล้วพี่เจก็รู้จักเราว่าเราเป็นคนแบบไหนประมาณไหนเราเราได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ประมาณไหน อ่า ได้แค่ไหนคะ
ก็ลองดูต้องลอง
โอ้ย
เอาอีกแล้วก็ฝากเพลง So Bad นะคะ เพลงนี้จะมีให้ติดตามทั้งสองเวอร์ชันเลย ยังไงใครที่ชอบแนวแดนซ์ก็อย่าลืมเข้ามาหาฟังกันนะคะ ติดตามได้ใน YouTube Channel ของ Flyway Entertainment ค่ะ ส่วนตอนนี้อยากอยากจะถามเหมือนกันว่าดีเจนันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีงานเยอะมาก งานแสดงก็มี
สาธุ
ตอนนี้เขาก็ถ่ายอยู่นะเป็นซีรีส์ใช่ไหมที่ร้อนแรงมาก
เออต้อง อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็เขาก็มาพูดตลอดว่ามันดีมาก
อืมเอ่อฝากแล้วกันอย่างเอ็มก็ฝากผลงานเพลงแล้ว เอ็ ม วี เพลงนี้ก็มันจะออกนะคะของนั้นก็เดี๋ยวจะมีเพลงที่ทำกับน้องเนสนี่แหละแล้วก็จะออกใน
ค่ะ อืม อืม ทำไมวันนี้เรียกเพราะจัง
ไม่เรียกอื่นก็ดีแล้วค่ะเรียกน้องก็ดีแล้วค่ะเป็นเป็นวลีที่อยากกว่านี้เราจะเก็บเอาไว้ในใจนะคะก็เดี๋ยวจะมีเพลงกันนะคะก็จะเป็นพี่พลนะคะที่ทำดนตรีทำอะไรนะคะก็จะเป็นเพลง
ปกติจะเรียกอีกอย่าง ค่ะ ค่ะ
cover เพราะๆนี่แหละ
อืม
ออกกับค่าย Box Music แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือได้มีโอกาสเล่นนะคะซีรีส์เรื่องเสน่หาสตอรี่นะคะของ
อ่า
ที วี Thunder
ค่ะ
บอกเลยว่าต้องดูเพราะว่ามันแซ่บมาก
มันร้อนแรง
มันร้อนแรงมันมี
คือนันลำบากใจมาก
ชอบมาก มีฉาก love scene ชอบมากติดตามได้เลยนะคะอันนี้จะ
<laughs>
on air ทาง เอ เอส Play
ใช่
ตาหนึ่งอาจจะดูซีรีส์หูก็อาจจะฟังเพลงของเอ็มด้วย
มันจะเข้ากันมากเลยเพราะเพลงเอ็มก็ร้อนแรงเหมือนซีรีส์
มันจะเข้ากันมาก อ่ะฝากด้วยละกันวันนี้เดี๋ยวเอาเป็นว่า
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปถ่ายก่อน
ใช่เพราะว่าเขาต้องไปทำงานต่อแล้วเมื่อกี้
ใช่
แดนเซอร์ดีมากไปดีกว่าไม่ไม่อยากสูงสิงแล้วไป โอ๊ย มีนมด้วยวันนี้อะไรวะ
ของมึง
Ain't I so bad that I like it so bad? I think it'd be worse if I didn't say I want you. Ain't I so bad that I want you so bad? But right now, no matter what, I want you. You know just how I like it. So kiss me and I feel it. Giving you free passes tonight, no boundary. Don't try to hide it. Nothing else could go wrong. I know you feel something right. I, I, yeah.
ปิ๊งเข้าอีกนะ
Ain't I so bad that I like it so bad? I think it'd be worse if I didn't say I want you. Ain't I so bad that I want you so bad? แต่ตอนนี้ no matter what I want you.